ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้หมอลำเดชะหน่อย พาท่านผู้ชม เมื่อนี้ มีการบวชนาคอยู่วัดบ้านโนนสำนักฉลองโบสถ์ใหม่ครับพี่น้องครับนี่ครับนาคของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพระนาคของเฮานะครับเพิ่นสิเข้ามาบวชเมื่อนี้มีคุณยาย มีคุณยายแล้วก็ อ่าอ้ายชายเนาะอันอันผู้บวชนี่เป็นหลานบ่อ้าย
ลุง เออ ลุง
ฮะ
หน้า ลุงหน้า
โอ้อันนี้ลุงแม่นบ่นี่
เออ
อ๋ออันนี้ลุง อันนี้อันนี้อันแม่หลานชาย
อันนี้อันนี้หลาน
อ๋อหลานยายแม่นบ่อันนี้แม่คำวัดอันบ้านโนนสำนักเด้อพี่น้องเด้ออันผู้นี้ละว่านี่
ยาย น่าจะ
อันนี้เป็นหน้าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้พามาฉลองโบสถ์ใหม่พี่น้องบวชนาคสร้างโบสถ์ได้งามงามมื้อนี้
มื้อนี้จักองค์บวช สอง สององค์ ลูกไส้สติ
บ่
อืม
โอ้มีลูกชายพ่อใหญ่ตีอีกผู้หนึง
เออ ที่ว่าคุณได้เมียล่ะ
เอ
ล่ะคนนั้นล่ะ
อแต่ว่ายังผู้นี้บ่ทันได้เบียดอยู่
บ่
อ๋อผู้นี้ต้องเข้าบวชก่อน
เขาบอกก่อนเจ้าเขาเบียด
จังเข้าเบียด <laughs> นี่ครับพี่น้องครับหมอลำเดชะหน่อยเบิ่งในงานอันแบบอยู่ด้านทั้งหลังนี่ครับเพิ่นกามี อ่าฝังลูกนิมิตฝังไอ้หยังเกาะ
ฟังลูกนี่มีคนอื่นอันนี้ฉลองโบสถ์
พันแปดสิมา โอ้เพิ่นสิฉลองโบสถ์นำแม่นบ่แม่
เออ
นี่ครับพี่น้องครับแม่คำวัดคำว่าบ้านโนนสำนักของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
มันฉลองโบสถ์ตัว
ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมืออื่นมีฝังลูกนิมิตแม่นบ่แม่
บ่ปีหน้า
ปีหน้าแม่นบ่ปีหน้าฝังลูกนิมิตเนาะ
ปีหน้า มันเออปีนี้ฉลองโบสถ์
โอ้ปีนี้ฉลองโบสถ์โอ้ดีใจกับวัดบ้านโนนสำนักของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
รถมาแล้วรถมาแล้ว
สุขสมหวังพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด love ๆให้กับหน้าของเราวันนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
จ้า